รู้จักคุณประกอบกำเนิดพลอย มหาเศรษฐีเซียนพระเครื่องคนดังเกิดในรั้ววัง ลูกศิษย์วัดเขาอ้อ และเป็นผู้สร้างพระอาจารย์นำและเป็นคุณพ่อของพี่หนุ่มกรรชัย โดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชายผู้ที่เป็นที่นับถือในวงการพระเครื่องตลอดกาลคนนี้กันค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนแอบสงสัยและตกใจกันไม่น้อย หลังรายการโหนกระแสได้หยิบประเด็นดราม่าร้อน พระแท้หรือพระเก๊มาถกเถียงกัน โดยมีคุณบอยท่าพระจันทร์และคุณโอ๊ตบางแพร่วมรายการเป็นคู่พิพาท ซึ่งระหว่างการพูดคุยมีการเอ่ยถึงชื่อของคุณประกอบกำเนิดพลอย บิดาของพี่หนุ่มกรรชัย ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าท่านคือบุคคลสำคัญในวงการพระเครื่องไทย คนในวงการล้วนให้ความเคารพนับถือ ซึ่งคุณประกอบเป็นผู้สร้างพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา รุ่นแรกปี 2519 อันเลื่องชื่อ จนกลายเป็นตำนานที่นักสะสมต่างรู้จักกันดี โดยคุณประกอบกำเนิดพลอย ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2477 ณ วังอัศวิน กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของคุณจางหวังเปลื้องกำเนิดพลอย และคุณฉายกำเนิดพลอย ซึ่งท่านเป็นลูกคนที่ 4 จากพี่น้องทั้งหมด 5 คน ช่วงวัยเด็กท่านได้ศึกษาที่โรงเรียนประจำจังหวัดพัทลุง และเมื่อจบการศึกษาท่านได้เข้ามาศึกษาต่อในสายงานช่างสำรวจที่กรมชลประทาน ก่อนที่บิดาจะพาไปถวายตัวรับใช้ต่อพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน หรือพระองค์ชายใหญ่ ซึ่งต่อมาคุณประกอบได้รับหน้าที่เป็นถึงเลขาประจำพระองค์ ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยเคยกล่าวถึงคุณพ่อด้วยความภาคภูมิใจว่าท่านเป็นลูกศิษย์วัดเขาอ้อ และเป็นผู้สร้างพระอาจารย์นำวัดดอนศาลารุ่นแรก รวมถึงวัตถุมงคลชื่อดังอีกหลายรุ่นที่ได้รับความนิยมในหมู่นักสะสม และนอกจากจะเป็นบุคคลสำคัญในแวดวงพระเครื่องแล้ว คุณพ่อประกอบยังเคยมีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงอีกด้วย โดยในหนังสืออนุสรณ์รำลึก 70 ปีประกอบกำเนิดพลอย เมื่อปีพ.ศ. 2548 ได้บันทึกประวัติชีวิตและผลงานอันทรงคุณค่าของคุณประกอบในวงการพระเครื่องไทยเอาไว้มากมาย เพราะเหตุนี้ชื่อของคุณประกอบกำเนิดพลอย จึงไม่ใช่เพียงบิดาของพิธีกรชื่อดังเท่านั้น แต่ยังเป็นตำนานแห่งวงการพระเครื่องที่ฝากผลงานไว้ให้คนรุ่นหลังได้กล่าวขานจนถึงทุกวันนี้ โดยครั้งหนึ่งในรายการโหนกระแส เทปที่ออกอากาศเรื่องครูกายแก้ว รูปเคารพอสุรเทพ พี่หนุ่มได้พูดถึงคุณพ่อประกอบขึ้นมา พร้อมเล่าว่าตนโตมากับวงการพระเครื่อง ตนเติบโตมากับความเชื่อเหล่านี้ เพราะคุณพ่อสนใจวงการพระเครื่องเป็นอย่างมาก สอดคล้องกับที่แขกรับเชิญของรายการอย่างโทนบางแค ซึ่งเป็นเซียนพระชื่อดัง ช่วยยืนยันว่าคุณประกอบกำเนิดพลอย พ่อของพี่หนุ่มเป็นคนดังในแวดวงพระเครื่องจริงๆ ซึ่งครั้งหนึ่งพี่หนุ่มเคยเล่าว่าตนเองได้แช่ได้อาบน้ำว่านมาตั้งแต่ยังเล็กแล้ว คลุกคลีคุ้นชินในวงการเหล่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร นอกจากนี้แล้วชาวเน็ตหลายคนยังได้พูดเสริมอีกว่าพ่อของพี่หนุ่มเคยเป็นพระเอกมาก่อน เนื่องจากพี่หนุ่มเคยโพสต์เชิงหยอกถึงคุณพ่อตอนวันพ่อเมื่อปี 2561 เอาไว้ว่า ถึงจะเล่นเหมือนเสากระโดงเรือ แต่พ่อผมก็พระเอกเก่านะ และหากจะถามถึงเรื่องดราม่าเกี่ยวกับมรดก100 ล้านของคุณพ่อประกอบ เราก็ต้องย้อนไปในตอนที่พี่หนุ่มยื่นฟ้องแม่เลี้ยงและพี่ชายต่างมารดาหลังไม่ยอมแบ่งสมบัติมรดกจำนวนกว่า 100 ล้าน พี่หนุ่มขอทวงความเป็นธรรม ย้ำจำใจต้องพึ่งบารมีศาล ซึ่งในตอนนั้นพี่หนุ่มได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวเอาไว้ว่า ตนจำเป็นต้องฟ้องร้องเพื่อทวงถามความยุติธรรมอย่างที่มีข่าวออกไปว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วคุณพ่อได้เสียชีวิตไป และทางตัวผมและพี่ๆน้องๆก็ได้มีการลงชื่อให้คุณแม่เลี้ยงมาเป็นผู้จัดการมรดก หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป 3 ปี ตัวผมก็ยังไม่เห็นบัญชีรายชื่อทรัพย์มรดกของคุณพ่อว่ามีอะไรบ้าง ก็เลยมีการให้คนไปทวงถามก็ยังไม่ได้รับคำตอบ ไม่ได้รับการติดต่อกลับมา สุดท้ายก็เลยให้ทนายช่วยเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยมารู้ว่ามีการโอนย้ายที่ดินบางแปลงไปใส่ชื่อของทายาทบางคน โดยตามกฎหมายแล้วมันต้องมีการแบ่งทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน และต้องมีการส่งศาลให้รับรู้ แต่ก็ไม่มีการส่งถึงศาล โดยตนให้ผู้ใหญ่ไปทวงถามอีกครั้ง ก็ยังไม่ได้รับคำตอบกลับมา ก็เลยต้องพึ่งบารมีศาล และสำหรับทรัพย์สินมรดกที่พี่หนุ่มกรรชัย ยื่นฟ้องแม่เลี้ยงและพี่ชายไปนั้น มีมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียว พี่หนุ่มกล่าวว่าทรัพย์สินประมาณ 100 ล้าน มีที่ดินที่ชุมพร กรุงเทพ ซึ่งจริงๆ มันมีเยอะอย่างที่ควรต้องมี อย่างรถยนต์ เงินสดในธนาคาร คือถ้าพูดไปอันนี้จะสำคัญ คุณพ่อผมเป็นนักเล่นพระสะสมพระที่คนในวงการรู้จักดี และก็รู้ว่าพ่อผมมีพระอะไรที่เก็บสะสมไว้บ้าง และยังมีพระที่นำออกไปโชว์กับหนังสือต่างๆ แต่มาวันนี้พระต่างๆ วัตถุมงคลต่างๆ ได้ไปโผล่ในมือคนอื่น ซึ่งผมเองก็เคยเห็นมากับตา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นทรัพย์กลางที่ทุกคนมีสิทธิ์จะต้องถูกแบ่งปันให้ชัดเจน แต่มาถึงตรงนี้แล้วมันหายไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เพราะฉะนั้นมันก็คงต้องมีการดำเนินการกันต่อไปว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็แค่นั้นเองแหละครับ และในเวลาต่อมาในที่สุดแม่เลี้ยงและพี่หนุ่มก็ได้ไกล่เกลี่ยกันสำเร็จและจบลงด้วยดี ทั้งคู่ต่างขอโทษและกอดกันทั้งน้ำตา เป็นการจบศึกมรดก 100 ล้านที่ต่างฝ่ายต่างทุกข์ใจกันมาอย่างยาวนาน โดยสรุปแล้วฝ่ายแม่เลี้ยงยินดียกที่ดินที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรจำนวน 26 ไร่ ราคาประมาณ 28 ล้านบาทให้พี่หนุ่ม ด้านพี่หนุ่มจึงตอบแทนด้วยการให้เงินสดแก่แม่เลี้ยงจำนวน 2 ล้านบาท แต่ขอผ่อนชำระจ่ายเดือนละ 50,000 บาทจนครบ ในส่วนทรัพย์มรดกอื่นๆ จะมีการแบ่งกันภายในครอบครัวต่อไป และยังคงมีนางวิมลรัตน์คุณแม่เลี้ยงเป็นผู้จัดการดูแลมรดกตามเดิม โดยแอดขอแถมความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องชื่อของพี่หนุ่ม เพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน โดยพี่หนุ่มถูกเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง 3 ชื่อด้วยกัน ซึ่งพี่หนุ่มเคยเปิดเผยว่าในตอนแรกคุณแม่ตั้งชื่อเล่นว่าน้องไผ่ จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นน้องก้อย และเปลี่ยนมาเป็นหนุ่มในที่สุด ส่วนชื่อจริงนั้นตนมีชื่อว่ากรรชัยมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวุฒิโรจน์และเปลี่ยนมาเป็นภูดิตกำเนิดพลอยจนถึงปัจจุบัน แต่คนมักจะเรียกติดปากชื่อในวงการเป็นหนุ่มกรรชัยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยพี่หนุ่มกรรชัยเขาเกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ.
2512 ที่กรุงเทพมหานคร แต่ไปโตที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองตามลำดับพี่หนุ่มเป็นบุตรของนายประกอบกับนางชวีวันกำเนิดพลอย แต่ภายหลังคุณพ่อคุณแม่ได้หย่ากัน พี่หนุ่มจึงได้รับการเลี้ยงดูจากภรรยาใหม่ของคุณพ่อ โดยมีพี่น้องต่างมารดา 3 คน ด้านการศึกษาหนุ่มกรรชัยจบจากโรงเรียนเซนต์จอห์นโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย และในระดับปริญญาตรีเรียนจบสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์จากคณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง และในปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันพี่หนุ่มได้กลายเป็นพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทยทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จมากมาย เรียกได้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยของคุณพ่อประกอบเติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพ สมศักดิ์ศรีบุตรชายของเซียนพระชื่อดังเป็นที่รักที่ชื่นชมของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เพราะรายการโหนกระแสของเขาไม่เพียงแค่เป็นรายการข่าว hard talk ธรรมดาทั่วไป รายการนี้ได้ช่วยทำให้สังคมเราดีขึ้นอย่างเทียงไม่ได้ และเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญให้แก่ประชาชนที่ไร้ทางสู้ เป็นที่พึ่งแก่ชาวบ้านตาดำๆคืนความยุติธรรมให้แก่สังคม และสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ กับคุณพ่อประกอบและพี่หนุ่มกรรชัย คอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
อาจารย์นำอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่พัทลุงวัดดอนศาลา
หนุ่มนี่อาบน้ำกับอาจารย์นำมาด้วยนะเอาจริงๆอาบน้ำว่านกับอาจารย์นำมานะสมัยเด็กๆนะหนุ่มนี่เรื่องจริงผมรู้ประวัติหนุ่มมาครับพ่อของหนุ่มก็เป็นศิษย์เอกอาจารย์นำคนหนึ่งเหมือนกันครับ
อาบน้ำว่าน แล้วตอนเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่
อาบน้ำว่าน
ใช่
คืออะไรอาบน้ำว่าน
เป็น
เขาจะเป็น
เขาเรียกว่าเป็นยาของเขาพ่อครับหนุ่มนี่ลงแต่เด็กนะหนุ่มโชคดีมากเลยนะผมยังไม่ทันได้ลงเลยหนุ่มนี่ได้ลงด้วยได้อาบด้วยครับ
ถามติว่าเนี่ยใครเป็นคนสร้าง
พ่อคุณเป็นคนสร้าง
ใช่
วัดนี้พ่อคุณหนุ่ม
เสด็จองค์เจ้าพานุพันธ์ยุคนเป็นคนให้คุณพ่อผม
ไอ้ ใช่
เป็นคนดำเนินการสร้าง
ใช่
รุ่นแรก
อันนั้นแหละเนื้อทองคำที่หนุ่มหยิบเมื่อกี้ครับ
นะฮะ
พ่อพี่เป็นคนพัทลุงพ่อพี่เนี่ยเป็นศิษย์เขาอ้อโดยตรงเลยที่แช่ว่านเนี่ยพ่อพี่เนี่ยเป็นเลขาของพระองค์เจ้าพานุพันธ์ยุคนพ่อพี่เนี่ยเป็นคนสร้างอาจารย์นำรุ่นแรกพี่เนี่ยไปแช่ว่านมาตั้งแต่พี่เด็กๆเลยเขาอ้อเนี่ยไปถามได้พ่อท่านทั้งหลายเนี่ยช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยพี่แม่งโกหกเก่งชิบหายเลยมีดบาดปุ๊บเข้าทุกอันไม่รู้อันนี้ไม่ได้ไปลบหลู่นะแต่หมายความว่าคือเรื่องบางเรื่องมันตอบไม่ได้อ่ะเนี่ยเขาอ้อเหมือนกันพระเนี่ยห้อยกับเขาอ้อเหมือนกัน
ดูจบแล้วอย่ารีบไปไหน เรามีโปรดีมาบอกสำหรับแฟนรายการที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองดูคุณเป๊ปเขมิกา อดีตนางเอกอ้วนหนัก 130 กิโล เคยกินยาลดความอ้วน เคยผ่ากระเพาะและลดผิดวิธีทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และระบบเผาผลาญพัง จนโยโย่น้ำหนักเด้งกลับมาเท่าเดิม คุณเป๊ปเลือกทำ Slim Up ที่ใช้ระบบ AI Digital Tailor Made ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล และติดตามผลการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่รับบริการ พร้อมเทคโนโลยีช่วยลดไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยลดไขมันในช่องท้องและสัดส่วนต่างๆ คุณเป๊ปเล่าว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักลดลงถึง 30 กิโล กล้ามเนื้อแน่นเหมือนคนออกกำลังกาย เนื้อแข็งไม่เพละเผาผลาญดีไม่อ้วนง่าย ค่าความดันคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดลดลง ผลตรวจสุขภาพดีขึ้น โปรลับผู้ชมรายการรับสิทธิสมัครโปรแกรม AI Digital Tailor Made ปกติ 12,500 บาท ลดเหลือเพียง 3,990 บาท โทร 026200000 หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ด่วนเพียง 100 ท่านแรกเท่านั้น